แล้วก็สิ่งที่เห็นอีกสิ่งหนึ่งก็คือความอุดมสมบูรณ์พ่อจะพูดเสมอว่าเฮาเฮ็ดจังใดก็ได้ บ่ให้มันบ่อดบ่อยากบ่อดบ่อยากเนี่ยเป็นคำที่ใช้ได้ตลอดเลยสำหรับพ่อบ่อดบ่อยากก็คือมีอยู่มีกินแบบใดเอาขนาดถึงขั้นว่าย่างข้ามรั้วให้บักทั่วน่ะมันตำตาแงนหน้าขึ้นบักสีดาหล่นใส่ต้มหม้อไว้ปลาเต้นใส่เองพูนแล้วเนี่ยคำคำที่พ่อพูดหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์เอาถ้าพูดถึงจริงๆคือย่างข้ามเดินข้ามรั้วเนี่ยข้ามรั้วไปเนี่ยก็จะเห็นพืชผักแล้วเห็นบักทั่วบักทั่วเป็นภาษาง่ายสำหรับคนอีสาน เห็นบักทั่วก็เห็นผักเห็นอะไรที่อยู่ริมรั้วผักริมรั้วเห็นแล้วแงนหน้าขึ้นก็คือเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นฟ้าเนี่ยไม้ผลที่ปลูกไว้อะมันแทบจะหล่นใส่ปากแล้วเพียงแต่เทียบเป็นบักสีดาคือฝรั่งนะบักสีดากับโลนไซก็คือฝรั่งบักสีดาเนี่ยบ้านบ้านไหนก็มีถ้าในถ้าในอดีตวิถีอีสานต้องมีต้นฝรั่ง อยู่ทุกบ้านอ่ะ หลังรั้วหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังบ้านเราจะมีอย่างนั้นก็หมายความว่าความอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกินเรื่องผลไม้เรามีนะคะอย่างสวนพ่อผายเนี่ยมีลำยุงลำไยหมดเลยนั่นก็หมายความว่าพ่อปลูกไว้อ้าปากขึ้นบักสีดาต้มหม้อไว้หมายความว่าต้มปลาเนี่ยจะต้มปลาเนี่ยตั้งหม้อไว้เนี่ยปลามันก็จะกระโดดใส่เองหมายความว่าข้างบ้านเนี่ยมีบ่อก็มีปลาเลยเนี่ยก็ก็เปรียบเทียบเป็นผญาที่พ่อใช้ตลอดเลยค่ะเพื่อให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ความว่าอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องไปมองไกลเอาครอบครัวตัวเองก่อนค่ะ